สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 นะครับ เดือนตุลาคมนะครับ ปี 2568 นะครับ ก็มีลูกค้านะครับ จากอำเภอสูงเมนนะครับ จังหวัดแพร่นะครับ ก็ได้โทรมาสั่งนะครับ จะเป็นยางหล่อนะครับ ยางหล่อพร้อมกระทะขอบ 16 นะครับ 750 ขอบ 16 นะครับ เป็นยางหล่อนะครับ ก็จะเอาไปใช้งานนะครับ ยางหล่อคู่หนึ่งนะครับ พร้อมกระทะสีส้มนะครับ พร้อมยางในพร้อมใช้งานนะครับ สูบยางอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ราคายางหล่อนะครับ ก็อยู่พร้อมกระทะนะครับ ยางหล่อพร้อมกระทะพร้อมยางในนะครับ นี่ยางใหม่นะครับ ราคานะครับก็อยู่ที่ 3,800 บาทนะครับ อันนี้ก็จะไม่รวมค่าส่งนะครับ จะส่งให้ลูกค้านะครับนี่นะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจยางหล่อนะครับ หรือยางแท้นะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ ได้ที่เบอร์โทรนะครับ 062-754-5665 นะครับ หรือติดต่อที่เพจร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ขอบคุณครับ